ในพัน รู้สึกว่าชอบและถูกชะตายังบอกไม่ถูกผู้ชายอะไรก็ไม่รู้หล่อจังเลยอ่ะ ให้ขึ้นมาหาที่ห้องนอนสีชมพูจะรู้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้าเขาไม่รู้เรื่องจะทำยังไงดีนะเนี่ย โอ้ยหน้าตาโง่ๆฉลาดหรือเปล่านะ ไงเนี่ย เอาแบบนี้ก็แล้วกัน ต้องนอนรอแต่ผู้หญิงเนี่ยนอนรอธรรมดาก็ไม่ได้ต้องอ่อยนิดนึง
มาแล้วครับ
คือเต็มหัวเลยนะเมื่อกี้ นี่ พวกแก่ไปหมดแล้วมั้งขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจเอาใหม่
ว้าว
ต้องนอนไหมเนี่ย ขอโทษ
พระเอกเหม็นเท้านางเอกเขาแล้วครับ
ไอ้เท้าไม่เท่าไหร่ไอ้เหนือเท้าขึ้นไปมันคืออะไร
นี่เหนือเท้าก็กระโปรงไง
เขียวเสือกูไปวันละจิพาย
นี่
เมื่อกี้ตีนเต็มหัวกูเลย
จะพอมาทำไมไม่บอกเรา
ไก่ปีนขึ้นมาไอ้พันก็ปีนขึ้นมา
กำลังจะตวัดขาขึ้นนอนเลย
ดีไปขาไม่โดนปลายคิ้วอะสิ
แต่เมื่อกี้เหมือนโดนขนปลานะ
ไม่เป็นไรไหนเรามานั่งคุยกันดูสิ
นี่พันทำอะไรเนี่ยตายแล้วมีคนเห็นหรือเปล่าทหารเห็นหรือเปล่าฮะ
มาข้างหลังใครจะเห็นเรา
นี่ ขึ้นมาทางไหนเนี่ย
เนี่ยตรงนี้ที่มันโล่ง ไปใต้นี้ดีกว่าคุณทุกคน
บ้าเหรอนี่พันพี่เลนนะจะเข้ามาทำไมใต้นี้
ลองเอาขาลงไปสิลองเอาขาลงไปกันแล้วเราลองมานอนคุยกันอย่างนี้สิ
จะบ้าเหรอนี่ฉันไม่บ้าขนาดนั้นหรอกนะนี่ขึ้นมา
ได้ไหม
ขึ้นมาเร็วๆทำไม
ขอคุยอย่างนี้ก่อนสิ ขึ้นไม่ได้หาตัวมันติด
หาเรื่องนะ แล้วมายังไงเนี่ย
ก็ปีนขึ้นมาสิ
ทำไมในพันเก่งจังเลยนะจ๊ะ
ก็บอกว่าปราสาทสีชมพูก็เลยปีนขึ้นมาสิ
แล้วขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าอยากได้รางวัลใช่ปะ
อยากได้สิไหนไหนลองหันมาข้างๆหน่อยสิ
ข้างๆ
ทำตัวตรงๆหน่อยสิ อย่างนี้ ขยับซ้ายหน่อย
ซ้าย
ปึ๊บขวาขวานิดนึง
ทำไมหรอ
ใจเราจะได้ตรงกันไงจ๊ะ
พูดอะไรก็ไม่รู้ อายนะ
รู้ไหมองค์หญิงว่าไอ้พันเนี่ยเป็นคนที่ชอบผู้หญิงที่ผมยาวมากที่สุดเลย
จริงเหรอ
ใช่
หญิงผมยาวไหม
ชอบสิเพราะว่าผู้หญิงผมยาวเนี่ยจะดูแลผมเป็นพิเศษเลย
ว่าเหรอในพันพูดอะไรก็ไม่รู้หญิงขี้เขินนะ ขี้เขินผิดเหรอ พูดดังมากนะข้างหน้าเนี่ย
องค์หญิงนี่ถ้าเกิดร้อนเนี่ยเราก็ต้องเปิดแอร์นะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าอยากได้คน take care องค์หญิงก็ต้องเปิดใจนะ มึงหยุดเลยนะ มึงให้กูด่าใช่ไหมเนี่ย ตบเอาตบเอา ไม่ใช่ตบแล้วไม่เอาตบแล้วไม่เอาถ้าตบเอาไม่เป็นไรหรอก
ป้าพูดจาน่าเกลียดจังเลย หญิงเนี่ยเป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์นะ
ขอโทษ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย นอกจากนางฟ้าแล้วเนี่ยจะมีใครสวยกว่าองค์หญิงเนี่ยหาไม่ได้มั้ง
บ้าเหรอพูดอะไรก็ไม่รู้
มีเหรียญบาทสักเหรียญหนึ่งไหมล่ะ
ทำไมอ่ะ
จะไปหยอดตู้โทรหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่แล้ว
ไม่ต้องพูดหรอกแม่เหน่งรู้อยู่แล้ว
กูว่าอีนี่อยู่กับกูไม่ได้แน่เลยวะ
นี่พันน่ะก็อย่ามาพูดกรอะไรสิ รู้ไหมว่าใจคอไม่ค่อยดีนี่ลุกขึ้นมามาคุยกันตรงนี้
เหรอ ดึงหน่อยสิ ดึงหน่อย ขึ้นไม่ได้
เอามาเร็วพี่เลนนักนะเราอะ
สองมือสองมือ
โอ้ โห เหมือนตัวอะไรเลยว่ะ เหมือนตัวอะไรนะ
เฮียแหละพูดไปเถอะ พูดไปเลย
บ้า
คนที่นี่เขารับได้นะพระเอกคณะนี้เหมือนตัวเฮียเขารับได้
เป็นนางเอก ไม่ได้เป็นนางเอกพูดไม่ได้
เหรอ
อยากได้อะไรจ๊ะในพัน
ก็ขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยองค์หญิงอยากจะให้อะไรองค์หญิงลองเสนอมา
ก็ขออะไรก็ได้ที่มันใกล้ๆตาน่ะหญิงว่าเธอเนี่ยเป็นคนฉลาดนะไม่ได้โง่หรอกหญิงเนี่ยอยากให้อะไรเธอก็น่าจะรู้ใช่ไหม
ขอตรงหูก็แล้วกันนะ มันใกล้ตาดิ
มี ตุ้มหูนะมันถูกไป
งั้นขอบ้านสักหลังหนึ่งไอ้พันไม่มีบ้านอยู่มีแต่กระท่อม
โอ้ยบ้านน่ะก็เล็กไป
งั้นไอ้พันขอรถสัก3 คันนะ
โอ้ยน้อยไป
งั้นขอควายไว้ไถนาและอยากทำนา
โอ้ย นี่โง่จริงๆนี่ควาย ผู้หญิงสวยๆอยู่ตรงหน้าเนี่ยทำไมไม่ขอล่ะ
ขอให้องค์หญิงเนี่ย มาเป็นเมียไอ้พันได้ไหมจ๊ะ
บ้าเหรอนี่พันพูดอะไรก็ไม่รู้เขาเขินนะ ดูแลหญิงไหวหรือเปล่า
องค์หญิงก็ต้องดูแลไอ้พันสิ
จะบ้าหรือไงล่ะ
ยามนี้เธอนอนหัวใจว้าวหรือเปล่า เธอคงทั้งซึมทั้งเศร้า เฝ้าต้มมีเบาสวงอยู่
จริงเหรอ
เมื่อเธอฝากใจฉันมีเยื่อใย เอ็นดู แต่วางท่าเฉย เพียงคู่ หลังรอเพื่อดูใจนา
มือต่ำก่อน
ง
เธอร้อนนะ พะวง ลงเสียก่อนโทษชายนะชายแสนงอนเข้าใจ หญิงร้อน หรือนั้น แอคทำไม ผู้ชายอะไร น้อยใจก็ มา ไป พลัน อยู่ หญิง จะนั้น ฉันจึงอัดอั้น ตันใจ
จึงฝากลมพา พัดใจฉันมา ซ่อนไว้ใต้หมอนเมื่อยามซบหน้า แนบนอนได้ยินที่หมอนกระซิบบ้างไหมได้ยินไหมจ๊ะได้ยินไหมจ๊ะ
โปรดฟังถ้อยคำสำเนียงที่ครวญที่ไร เสียงกระซิบกระซิบหายใจสวัสดอะไร ท่วมท้น อาวรณ์
กระซิบเบาๆ
ขอบคุณนะคะ
หัวใจสอง
ขอบคุณนะเสีย อาเสียน้อยฉันเองรักเธอเหมือนกัน เฝ้ารอสัมพันธ์ ครั้งก่อน
หลับตาไม่ลงพะวงแต่เธอยามนอนเฝ้าควรให้หวนคำวอนหัวใจมันอ่อนอิงเธอ
สัญญากับหญิงก่อน ว่าจะรักหญิงเพชรภูมิแค่คนเดียว
ถึงแม้ว่าไอ้พันเนี่ยจะเป็นคนบ้าๆบอๆเป็นคนเหมือนคนติ๊งต้องไม่เต็ม แต่สิ่งเดียวที่มันเต็มใจอยู่ในใจไอ้พันเนี่ยก็มีแค่องค์หญิงนะที่เต็มอยู่ในใจไอ้พันเนี่ย
พูดจริงๆหรือเปล่า
จริงๆสิ
สัญญานะ
ถึงไม่มีเงินดูแล มีเพียงใจดูแลก็พอแล้วมั้ง
ไม่เป็นไร หญิงจะเลี้ยงเธอเอง
ฟังไว้นะแม่จ้า
หญิงรวย
จึงฝากลมพาพัดใจฉันมาซ่อนไว้ใต้หมอนเมื่อยามพบหน้าแนบนอน ได้ยินที่หมอนกระซิบบ้างไหม
โปรดฟังถ้อยคำสำเนียงที่ครวญที่ไร เสียงกระซิบกระซิบหายใจสวัสดอะไร ท่วมท้น อาวรณ์
กระซิบเบาๆหัวใจสองเราเข้ามัน
ฉันเองรักเธอเหมือนกันเฝ้ารอสัมพันธ์ ครั้งก่อน
หลับตาไม่ลงพวงแต่เธอยามนอนเฝ้าครวญให้หวน คำวอนหั วใจมันอ่อน อิงเธอ
เมื่อทั้งสอง ตกลงปรงใจ ให้ความรักซึ่งกันและกันครับ
ทำอะไร
ไง
พี่เลนนักนะ
พระเอกคณะอื่นเขาจูบแก้มหอมแก้มกูจูบหูเลยครับผม